สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้ผมมาส่งงานซ่อมนะ ตัวนี้เป็นงานซ่อมนะครับของคุณพรเทพนะครับผม คุณพรเทพนะอ่ะ พอดีลูกค้าซื้อปีไปตั้งแต่วันที่ วันที่เก้านะ เริ่มซื้อไปวันที่เก้าเดือนสองนะครับผมเดือนกุมภานะ พอดี volume มันสกปรกนะครับ แล้วก็ อ่ามันมีสัญญาณรบกวนที่ volume นะครับผมเวลาหมุนแล้วมันมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะครับผมก็ส่งกลับมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน volume ไปเลยนะครับผมไม่ต้องฉีดน้ำยาไม่ต้องล้างนะครับผมเป็น volume master ตัวหลักนะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา test ให้ก่อนส่งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่า volume เร่งได้ปกติแล้วนะครับ ไม่ไม่มีข้อแคกแล้วนะ sub ก็ปกตินะครับ นะครับผมก็ปกตินะครับ ก็ มีใบรับประกันนะครับ ก็ซ่อมให้ฟรีนะครับผมตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าช่างอะไรก็ค่าอะไรนะครับ ก็เปิดให้ดังพังซ่อมฟรีนะครับ ผมตามสโลแกนเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ผมที่เลือกไว้วางใจของ ปรีโม JKT นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะจะส่งกลับไปให้ลูกค้านะครับ ผมก็หลังจาก test เสร็จแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมขอเปิดหน้าร้านสัก วันหนึ่งนะครับ เพราะว่าในก่อนหน้าที่ผมจะมาอัดวิดีโอเนี่ยผมเปิดอยู่วันหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวขอเปิดอีกสักวันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวก็จะ test ส่งให้นะครับ ผมตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่ตอนเช้านะ ประมาณแปดโมงเก้าโมงนะครับผม แต่ไม่รู้วิดีโอได้ลงตอนไหนนะ นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เบสแนวแน่นๆก็ได้นะครับผมนุ่มๆก็ได้นะครับอันนี้เบสนุ่มนะครับ พอดีแบตผมมันเสื่อมนะแล้วก็ใช้แค่ switching ห้าสิบแอมป์ตัวเดียวนะครับ มันไม่พอนะ power มันตัดบ่อยนะครับถ้าเร่งเยอะอันนี้เบสนุ่มๆนะ อ่าอันนี้เบสแข็ง อันนี้เป็นรุ่นท็อปของทางร้านแล้วนะครับ นุ่ม แข็ง นุ่มติดแข็งไปแข็ง นุ่ม นะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับผม ถ้าเร่งเยอะนี่ power ผมตัดนะลองดูนะ ลองดูนะ ไปแล้วนะครับ พอ switching ผมมีแค่ตัวเดียวนะ ไฟไม่พอนะครับ แบตมันเสื่อมแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากนะครับ ใครสนใจปรีตัวนี้นะครับ อยู่ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด สามร้อย นะครับผมไม่ต้องใช้โค้ดส่งฟรีไม่ต้องใช้โค้ดลดนะครับผมลดไปเลยนะครับ จาก สามพันแปดร้อยเก้าสิบ เหลือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมแบบโอนเงินนะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนเงินนะครับ ไปเก็บปลายทางก็ได้ แต่ลูกค้าก็ต้องออกค่าบริการเก็บปลายทางตรงนั้นกับคนส่งอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยนะครับผม โอเค ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากครับ สวัสดีครับ